สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมรถบ้านสมชายมีนบุรีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ผมมีรถที่จะมารีวิวกันอีกแล้วละครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะรับชมคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนเลยนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าตัวนี้ HONDA CRV เครื่อง 2.4 EL 4WD ปี 2004 นะครับคันนี้นะขายสดนะฮะราคาอยู่ที่ 179,000 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ 179,000 นะฮะลูกค้าสามารถมาดูรถได้ที่โชว์รูมรถบ้านสมชายนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดแผนที่ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะวันนี้ผมจะพามาดูรอบคันรถของเจ้าตัว CRV และภายในรถนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
Give it to me like. I love you.
เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศภาพรอบตัวรถของเจ้าตัว CRV เครื่อง 2.4 EL 4WD ปี 2004 ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่อยากมาดูรถนะครับ สามารถมาดูรถได้ที่โชว์รูมรถบ้านสมชายนะฮะรายละเอียดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจรถบ้านสมชายนะฮะหรือดูคลิปรีวิวรถได้ที่ช่อง YouTube รถบ้านสมชายนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะหวังว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องรถบ้านสมชายกันด้วยนะครับ และเราเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ